บี เกิดอะไรขึ้นในสภา ไชยชนกชิดชอบลาออกจากกมธ MOU กัมพูชา บี การตัดสินใจครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อการพิจารณาข้อตกลงสำคัญระหว่างประเทศ และทำให้เกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับเหตุผลเบื้องหลังการลาออกครั้งนี้มาเจาะลึกรายละเอียดกันครับ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีที่รัฐสภาได้มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร โดยมีนายไชยา พรหมา รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งเป็นประธานในที่ประชุม ซึ่งวาระสำคัญคือการพิจารณาเรื่องคณะกรรมาธิการ กมธ วิสามัญพิจารณาบันทึกความเข้าใจ MOU ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา เรื่องราวเริ่มจากที่นายไชยชนกชิดชอบสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส จากจังหวัดบุรีรัมย์สังกัดพรรคภูมิใจไทย ได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งกรรมาธิการชุดดังกล่าว ทำให้เกิดตำแหน่งว่างขึ้นหนึ่งตำแหน่งในกมธ.ชุดนี้การลาออกของนายไชยชนกสร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่าย เนื่องจากเขาดำรงตำแหน่งประธานกมธ.ชุดนี้ ด้วยการลาออกของประธานกมธ.ย่อมส่งผลต่อการดำเนินงานของกมธ.อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อเติมเต็มตำแหน่งที่ว่างลงนายสยามเพ็งทองสสจังหวัดบึงกาฬพรรคภูมิใจไทย ได้เสนอชื่อนายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ให้ดำรงตำแหน่งกรรมาธิการแทนโดยสมาชิกสภาได้ให้การรับรองตามข้อบังคับการประชุมนั่นหมายความว่านายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการพิจารณา MOU ระหว่างไทยกับกัมพูชาแทนที่นายไชยชนก บี แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ บี การลาออกของนายไชยชนก ในฐานะประธานกมธ.หมายความว่ากมธ.ชุดนี้จะต้องทำการเลือกประธานกมธ.คนใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่แทน การเปลี่ยนแปลงผู้นำอาจนำมาซึ่งทิศทางใหม่ ในการพิจารณา MOU ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ MOU ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีความสำคัญอย่างไร MOU เหล่านี้เป็นบันทึกความเข้าใจระหว่างประเทศไทย และกัมพูชาในเรื่องต่างๆ ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับชายแดนการค้าการลงทุน หรือความร่วมมือด้านอื่นๆ การพิจารณา MOU เหล่านี้อย่างรอบคอบจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผลประโยชน์ของชาติ B คำถามที่น่าสนใจคือ B อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของการลาออกของนายไชยชนก มีความขัดแย้งภายในกมธ.หรือมีแรงกดดันจากภายนอกหรือไม่ และการเข้ามาของนายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์จะส่งผลต่อการพิจารณา MOU อย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นและวิเคราะห์สถานการณ์นี้กันครับ